ดอนเจดีย์ปูชนียสถาน คือองค์พญานยามศึกลูกลานมาติดนคร องค์นเรศวรเจ้าเกณฑ์เหล่าประชากร สร้างเป็นอนุสรณ์คันลานหลอนกับรามัน สวัสดีครับ ดอนเจดีย์กินเที่ยว วันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันสลากออมสินออกด้วยนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆมาลุ้นรางวัลกัน วันนี้ดอนเจดีย์กินเที่ยว เรามาเช็คอินกันที่อยุธยา อำเภอเมือง เราจะมาร้านดาลัด ร้านอาหารเวียดนาม เดี๋ยวเป็นอย่างไรตามมาเลยครับ ครับ อันนี้เป็นสถานที่จอดรถของเขากว้างขวางใหญ่โตเลยนะครับ มีที่เหลือเฟือ อยู่ในเมืองอยุธยาเลย อยู่บนถนนนเรศวร ใกล้ๆวัดพระธาตุ อันนี้เราจอดรถเสร็จแล้วกำลังเดินมาที่หน้าร้าน สมาชิกก็รออยู่ในร้านเรียบร้อย นี่ครับ ครัวเวียดนามดาลัด Vietnamese Restaurant มีป้ายอร่อยเลิศขอบครัวคุณหลีดด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ๋อครับ มีแล้ว อันนี้บรรยากาศร้านของครัวดาลัดเวียดนามครับ เรามานั่งห้องที่มีคาราโอเกะด้วย แล้วเราดูบรรยากาศรอบๆร้านสักนิดหน่อย อ๋อ มีหวังบินอืมอ๋อ
เราถอยมา
สมาชิกพร้อมสั่งเมนูเรียบร้อย
เรียบร้อยจ้า
ครับ
แป้งแต่แป้งเขาเหนียวดีนะ
เมนูมาแล้ว อันนี้ครับ อาหารเวียดนาม อันนี้อะไรนะปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ
อันนี้
อันนี้ปักหม้อ
อันนี้ปักหม้อ
ปากหม้อ อันนี้
อันนี้อันนี้แหนมเนือง
แหนมเนือง มานะครับ รสชาตินี่มาตรฐานเลย อร่อย
อร่อยเลยอร่อย
ครับ รสชาติอร่อย เป็นอีกร้านที่แนะนำถ้าอยากทานอาหารเวียดนามนะครับ ที่ดาลัด อยุธยาอำเภอเมือง เดี๋ยวจะไปวัด ปราสาทนครหลวง เปิดดวงรับโชค สิบล้านบ่ายสามโมง
ค่ะ ที่ไหนวัดอะไรนะ
ชื่อวัดปราสาทนครหลวง ครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมื้อสำหรับดาลัดอาหารเวียดนามที่อยุธยา รสชาติ เด็ดขาดพอสมควร
เด็กค่ะ
เอ่อ
ให้กับลูกๆได้จารึกชื่อจารึกนามสกุลในซองสีขาวจะมีแผ่นทองเหลืองอยู่
ตอนนี้เรามาที่วัดปราสาทนครหลวง
ให้ญาติโยมเขียนชื่อเขียนนามส่กุลที่แผ่นทองเหลืองและบรรจุ
ที อำเภอ นครหลวงอยุธยา
ที่หัวทองอย่างเดียวเท่านั้นแต่เพราะฉะนั้นญาติโยม
นี่ครับบริเวณวัดที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม
ที่ได้เดินทางมาสู่ปราสาทนครหลวงนะ
อ๋อวันนี้ก็
ท่านที่มีบุญประสงค์จะมา
มีประชาชนคึกคักเหมือนกัน
มีความศรัทธาที่จะรับ
มีแผงลอตเตอรี่ด้วย
ชุดขอชุดได้ไหว้ให้ก็จะเป็นชุดมะม่วงจะเป็นชุดแตงโมแล้วหลังจากนั้นเมื่อจุดธูปสักการะบูชาขอพรขอโชคขอชัยกับองค์พระพิฆเนศเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปีเสียนำกลับผ้ายันนำกลับถุง
อ่า
เรียกทรัพย์นำกลับของหลวงปู่ศิลาให้นำกลับวัตถุมงคลนำกลับก่อนแล้วก่อนจะกลับบ้าน
พระ
ค่อยมารามารูปลาแตงโมของลูกๆทุกคนที่ได้น้อมนำถวายนั้นกลับไปทานที่บ้าน
อยู่ที่ไหนเนี่ย
เพราะฉะนั้นญาติโยม
นี่วัดปราสาท
ที่เดินทางมาสู่ปราสาทนครหลวงนะลูก
เธอแฮแม็กก่อน
อืม
นะท่านที่มีความประสงค์จะรับชุดขอชุดได้ไหว้ให้ก็รับได้ที่กองอำนวยการอีกประการหนึ่งใครที่จะเปิดฝ่ามือเรียกทรัพย์ ก็จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นบนปราสาทนั้นจะมีพระอาจารย์เศรษฐีคอยต้อนรับ
ทางขึ้นนิดหน่อย
ไม่มีทางขึ้นมีแต่ทางกระได
ศาลาศรัทธาของญาติโยม
นิดเดียวนิดเดียว
นะ
อันนี้เป็น
ญาติโยมที่จะเปิดฝ่ามือสีแดงที่เป็นสีแดง
พระพิฆเนศป่ะ
อะไรกลมๆไม่รู้อะ
ส่วนใครที่จะเปิดฝ่ามือจุดนี้ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายแต่ประการหนึ่งประการใดเอาอธิษฐานจิตใจดีๆลูกแล้วมาเปิดฝ่ามือตรงนี้ แต่เพราะฉะนั้นญาติโยม ที่ได้เดินทางมาแล้วที่มีความประสงค์จะรับชุดขอชุดได้ไหว้ให้ก็สามารถรับได้โดยการน้อมนำถวายกับองค์พระพิฆเนศวรทางด้านล่างเท่านั้น นะ พอจะขึ้นจากปราสาทแม่ชีหรือลงมาแล้วเปิดปราสาทให้มาเปิดฝ่ามือตรงนี้ที่เจ๊ อีกประการหนึ่งท่านก็ตามให้เจตนา
นี้ อยู่ตรงนี้ก็ได้
ปัญจวัคคีราตยะ
ก็เป็น
อาคาจามิสุเรสุมหามหิติกาปัญจมัคคานังสังวัสสาปัญจภาสีโกมหา
ศิลาพระจันทร์ลอยอันศักดิ์สิทธิ์
มาตาปริสังสเปจนาภูชนาเทโสจนาอิทันติเนหาพระมัติเนหามหาพระมัติเนหา ปุริโสติสาทิติเนหาราชาเทวี มัตติรักขิตามรณะโยรัก
พระอรหันต์แปดทิศ
ไม่เชื่อ ใจเห็นใจรัก
อันนี้เป็นพระอรหันต์แปดทิศอยู่ในโบสถ์ศิลา
ต้องใจต้องเนื้อต้องตัวหลงรักใคร่เสน่หา
จันทร์ลอย
ดังปรารถนาเรื่องทางชายครับปุปาชาติของวโร
ศิลาพระจันทร์ลอย
ถ้าคุณรับสิ่งนั้นไว้นั้นทั้งการเงินการงานการทองเข้าหาสู่มือสู่คนเจ้าของ
อันนี้ก็คือองค์ของศิลาพระจันทร์ลอย
ให้มั่งมี สุขดังปรารถนา ทุกประการเจ้าค่ะ
เป็นแท่นหิน
โอ้ปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวให้ชื่อว่านางขวัญชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักต้องคนต้องตาต้องใจ
แท่น อืม
หลงรักให้เสน่หา
ศิลาจันทร์ลอย อันนี้
ดังปรารถนา
เป็นแท่นหินแล้วมีพระพระพุทธรูปอยู่ในแผ่นศิลาจันทร์ลอย
พุทธังกวักเงินทองมังกวักทองสังฆังกวักรอกวักทองกวักผู้คนให้หลั่งไหลเข้ามา เออ ให้มาทำงานไม่ให้มานั่งเออออกมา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 เสนอหน้าเขาบอกทำงานให้เสนอหน้าเออ เออเสนอหน้ามั่ง กับเฝ้ากันอยู่นะพระเจ้าเขามาทำงาน เออพอๆกับไอ้เทียวแหละไม่ต้องไปว่าเขาหรอก เออพอๆกันเสาร์อาทิตย์กูหายเสาร์อาทิตย์กูหายเออ พอๆกันทั้งย่าทั้งหลานแหละไม่ต้องไปว่าเขาหรอกย่าก็เที่ยว ย่าก็เที่ยวหลานก็เที่ยวพอๆกัน เออ นะเพราะเจริญญาติโยมนะลูกนะที่เดินทางมาสู่ปราสาทนครหลวง ท่านที่มีความประสงค์จะรับชุดขอชุดได้ไหว้ให้ ชุดขอการเงินการงานการทองรับได้เลยที่กองอำนวยการ
พระพิฆเนศ พระพิฆเนศ
และอีกประการหนึ่งนะ ญาติโยม เออเดี๋ยวเอาสำลีจุ่มแล้วก็อุดจมูกไว้มันไม่ยากหรอกเออแม้ว่าต่อออกซิเจนแล้วสายมีสายยาวอยู่เออ
นี่
เนี่ยแต่เพราะเจริญญาติโยมที่จะรับนะลูกนะ ก็จะเป็นชุดมะม่วงชุดแตงโม ชุดขอได้ไหว้ให้ชุดขอการเงินการงานการทองก็น้อมรับ ในกุศลเจตนาของลูกๆทุกคนที่มีความศรัทธาต่อองค์วินายกะองค์อาจารย์นันหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อแสนสุข
ก็
หลวงพ่อสุโข
ปั่น
แล้วหลวงพ่อโชคดี
ให้โชคลาภเข้ามาขอให้วันนี้
สำหรับวันนี้ญาติโยมที่ได้รับชุดขอชุดได้ไหว้จะเป็นชุดสับปะรดชุดมะม่วงชุดแตงโมต้องจารึกชื่อบนกระดาษสีแดงก่อนนะ
ชนะ
ให้เขียนชื่อบนกระดาษสีแดงด้วยนะจ๊ะกระดาษสีแดงจะอยู่ที่โต๊ะสีทองทองเขียนจารึกชื่อก่อนนะลูก ทุกคนทุกท่านนะลูกบนแผ่นทองเมื่อเขียนแผ่นทองเสร็จปุ๊บเปิดซองปุ๊บจะเจอแผ่นทองโดยอัตโนมัติเลย
ปราสาทนครหลวง เป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระเจ้าปราสาททองสร้างเมื่อปีสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เมื่อเจอแผ่นทองปุ๊บจารึกชื่อนามสกุลก่อนลูก วันเดือนปีเกิดกับลูกที่เป็นไปต่อเงินต่อทองต่อความสุขสมหวังความร่ำรวยก็ใส่ในซองสีทองให้ได้ตั้งแต่วันจุดที่หัวใจ
สี่ ถ่ายแบบมาจากปราสาทเมืองนครประเทศกัมพูชาศิลปะขึ้นกับโบราณสถาน สองสี่เจ็ดแปด
ดอกไม้ทุก
และได้การสำรวจขุดแคว้ง
ปราสาทจะไม่มีนะ
พื้นที่รอบข้างเพื่อเฉลิมฉลอง
ดอกไม้ธูปเทียนทองบนปราสาทจะไม่มีการกราบไหว้
อ๋อนี่ก็เป็นปราสาท
นะ
ปราสาทนครหลวงนี่ก็จำลองมาจาก
สำหรับการสักการะเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนทอง
เลียนแบบมาจากทาง
มาลาอะไรของหอม
กัมพูชาปราสาทที่กัมพูชา
จะมีแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้น ญาติโยมที่จะรับก็รับได้
ดู
นะจะเป็นชุดมะม่วงจะเป็นชุดแตงโมต้องลากลับด้วยสองชุดนี้จะต้องลากลับชุดสับปะรดไม่ต้องลากลับนะลูกเพราะหลวงพ่อใส่รหัสเลยนะเออยิงเลเซอร์ไว้แล้วถ้าเดินผ่านปุ๊บเนี่ย
ก็ ยิ่งใหญ่ สวยงาม
หมดแล้วจ้ะ
หนึ่งรูปหนึ่งรูป
หยุดเอง
อืม อันนี้ก็คือตัว ปราสาท
เพราะฉะนั้นใครใครที่ได้รับสมเด็จหวังสุตโร
ใจ
พระพ่อสมเด็จเจ้าคุณธงชัยยานทางหลวงปู่ศิลาท่านประกอบพิธีพุทธาภิเษก เออญาติโยมที่จะรับที่แตงโมติดต่อรับได้ พระติดต่อรับได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาก็จะดี รามาสารคาพระเศรษฐีมหาเศรษฐี รามาบุญ รวยเงินรวยทองรวยทรัพย์รวยสินรวยทอง
นี้ทางขึ้นปราสาท
ให้รวยอย่าง
รถเข็นขึ้นไม่ได้ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับ ปราสาทแบบ เป็นขึ้นมาทางด้านบนของปราสาท ยังมีบันไดขึ้นอีก ด้านบนของปราสาท มีของ พระพิฆเนศขาย นี่คือองค์พระพิฆเนศ ที่จะต้องมาใส่
ทำอะไรครับ
นี่คือ พระพิฆเนศที่วัดปราสาท นครหลวง เราต้องเข้าคิว ขอพรจากพระพิฆเนศ ฮัลโหล นี่คือบริเวณวัดปราสาท นครหลวง ที่ประดิษฐานของพระพิฆเนศให้โชคลาภ ซึ่งวันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมาเปิดดวงรับโชคลาภก้อนใหญ่กันที่นี่นะครับ เดี๋ยวบ่ายสามโมงรู้เรื่องกันครับ ครับ